ถ้าเรื่องบนบานศาลกล่าวนี่ไม่ต้องกลัวเลย หลวงพ่อเคลือบ แน่นอนชัวร์ พูดไปนี่รู้จักกันเกือบทั้งนั้นแล้วมั้ง บางคนนะ สวัสดีครับเพื่อน ก็จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับพระเกจิดัง ที่มีคนเคารพนับถือกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นแล้ว เพราะว่าแกมรณภาพไปนานแล้วเนาะ เพราะว่าผมก็เคยได้สัมผัสอะไรเงี้ย ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังอะไรเงี้ยเนาะ แกจะเก่ง เขาให้แกว่าเป็นพระที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นขนานนามว่าอะไรนะ เทพเจ้าสี่แควอะไรเนี่ย อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี เข้าไปไม่ลึกหรอก อุทัยอะ หน่อยเดียว ไม่ถึงตัวเมือง ผมเคยไปมานะ แกจะเป็นแบบวาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เหมือนกับว่าบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากจะ สมมติมีงานอย่างเงี้ยเนาะ กลัวฝนตกอะไรเงี้ย ก็บนหลวงพ่อเคลือบ ว่าอย่าให้ฝนตกนะ ลูกช้างอย่างงู้นอย่างนี้ ก็แล้วยศตำแหน่งนะ ขอ เวลาจะถึงเวลาที่จะขึ้นยศขึ้นตำแหน่งอะไรก็ เขาก็จะไปบนบานกันไว้ เวลาได้เขาก็จะมาแก้กัน แก้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มีหัวหมู แล้วก็บางคนก็ไม่ถึงหัวหมู แค่เหล้าขาว เอ้ย สุรา เหล้า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือมะขามเปียก มะขามเปียก แล้วก็อะไรอีกอะ เห็นหลายอย่าง แต่แม่ผมใช้แค่นี้นะ เกลือหน่อย แม่ผมนี่บนบ่อย ทุกวันนี้เขายังบนอยู่เลยแม่ผมอะ ก็เวลาผมเทศกาลอะไรผมกลับบ้านกันนะ ผมไม่ได้อยู่บ้านอะ เขาก็บอกให้คุ้มครอง เดินทางปลอดภัย รถราอย่าให้มีอะไรเงี้ย แกจะบนให้ แล้วขนาดผมจะตั้งค่าเฟซบุ๊กนะ ผมก็ยังแบบให้แกบนว่าอย่าให้มีปัญหาอะไรแล้วค่อยตั้ง ก็ผ่าน แล้วก็เดี๋ยวก็จะบนว่าให้ตั้งค่า ได้ตั้งค่ายูทูบเร็วๆ อยู่ เดี๋ยวจุดธูปบนเองเร็ว แล้วก็ผมก็เจอกับตัวเองนะ ยายผมอะ ยายผมเขาไอ้นั่นน่ะ แกอายุหลายเนาะ 70 80 70 กว่าเมื่อก่อนเนาะ ตอนนี้ทองแกหาทองไม่เจอ ไอ้เราก็ไม่รู้เนาะ กลัวใครจะไปเอาอะไรเงี้ยเนาะ กลัวเขาจะโทษอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ย ตอนนี้แกก็บนขอให้เจอ เจอจริงๆ แล้ว แค่บนนะเจอได้เลย ได้คืนด้วย เขาก็บนกันเลยครับ มีงานมีการอะไรเงี้ยเนาะ งานบวชงานอะไรเงี้ย เขาก็จะบนว่าอย่าให้เจอฝน ไม่ให้ฝนตก ตั้งเค้ามา บอกแล้ว บอกหลวงพ่อเคลือบแล้ว แล้วก็ทำไร่ทำนา ทำข้าวโพด ขุดมันอะไรเนี่ย ก็บนหมดเนี่ย ให้ได้ดีๆ เสร็จแล้วก็แก้ แก้เจ้าที่เจ้าทางด้วย แก้หลวงพ่อเคลือบด้วย ก็บางเรื่องก็มันก็เป็นจริงครับ เพราะว่าผมนี่แม่บนให้ผมตลอด ผมไม่เคยแบบพลาดสักครั้งเลย สมัครงานเมื่อก่อนเนาะ จบไปสมัครงานนะ หลวงพ่อเคลือบงั้นนะ ให้สมัครได้ งู้นอย่างนี้ ก็ได้ครับ ที่ว่าไม่น่าได้ก็ได้ โอ้ ดูเลย โอ้ เหรอว่าตัวเองเก่งปานนี้เลยเหรอวะเนี่ย นึก สิ่งไม่น่าได้มันก็ได้ มันก็ทำให้ได้ ใช่ไหม สมัครงานนี่ได้เลย ชัวร์ๆ เลย ไปสมัครเลย จะสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเนาะ โทรบอกแม่แล้ว เดี๋ยวแม่จัดให้ จนแม่ผมทุกวันนี้ต้องเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเคลือบแล้ว จึงคอยกินอยู่ทุกวันนะ ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับผม ถ้าใครชอบแบบนี้เนาะ ถ้าใครเลื่อมใสเคารพศรัทธาอย่างเงี้ย ไปเที่ยวได้เลย อุทัยธานี วัดหนองกระดี่นอก อะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ปาฏิหาริย์อะไรต่างๆ นะ แกมีเพียบ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเคลือบนี่สุดยอด แล้วจริงๆ ทั้งนั้นเลยที่ผมไปเจอมานะ ถามคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ย ลองดูครับ ถ้าใครเคารพศรัทธาท่าน ก็ลองไปศึกษาดู ไปเที่ยวดูก็ได้ ที่วัดนี่ยังคนเต็มเลย เมื่อไม่นานนี่เขาบนกันไว้ 100 หัว หัวหมูอะ ที่เขาไปแก้ออกข่าวเห็นไหม เป็นร้อยๆ หัวเขาก็ยังบนกันเลย ไม่รู้ว่าบนอะไร ก็ไม่แน่ครับ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็เป็นความเรื่องของเกี่ยวกับความศรัทธา แต่แกมรณภาพไปนานแล้วครับ แล้วแกก็มีลูกศิษย์ ลูกศิษย์แกก็ยังมรณภาพไปแล้วเลย แต่ของลูกศิษย์แกนี่ผมยังทันได้ ของที่ว่าความเชื่ออะไรนะ ของขลังนะ พูดง่ายๆ ซะไป ผมยังทันได้อยู่ ของขลัง แกชื่อหลวงตาเล่ง เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเคลือบเลย ก็ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ย บางทีนี่ทุกคน บางคนนี่ยังรู้จักหลายคนเลยเนี่ย ที่ฟังนะ ก็ลองดูนะครับผม เผื่อจะถูกใจ มาเล่าให้ฟัง